สวัสดีครับ ผมนายชติพัทธ์ เหล่าเจริญนะครับ รหัสนิสิตหกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองเจ็ดนะครับ <coughs> ก็ จากการบ้านนะครับผม บอกว่าให้ นำเสนอชิ้นงานสองชิ้นงานนะครับ โดยเลือกการสื่อสาร ก็ชิ้นงานแรกนะครับ เป็นวงจร ออกแบบวงจรเป็นวงจรควบคุม มอเตอร์นะครับ ให้ หมุนซ้ายหมุนขวากลับด้านมอเตอร์ได้ครับ แล้วก็สามารถควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้ด้วย โดยจะนำเสนอการสื่อสารแบบ uart นะครับ ก็ แนะนำว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับเป็น Arduino Uno ครับ ตัวที่สองเป็นบอร์ด บอร์ดทดลองครับ ตัวที่สามก็เป็น ไอ ซี Motor Drive นะครับ แอล ซี ไอ ซี แอล สองเก้าสาม ดี ครับ โดย ไอ ซี ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟเลี้ยง ไอ ซี ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็สามารถควบคุมมอเตอร์ได้สองตัวครับ ก็ช่องแรกนะครับ ช่อง enable นะครับผม คือช่องที่กำหนดสถานะของมอเตอร์นะครับ ก็เราต้องให้เราต้องต่อไฟเข้า ขานี้นะครับ เพื่อให้มีสถานะเป็น high นะครับ ให้ logic เป็น high เพื่อให้มอเตอร์ทำงานครับ ก็ช่องที่สองนะครับ เป็นช่อง input ช่อง input เนี่ย ก็ ให้เราไปเสียบเข้ากับขาของดิจิตอลนะครับ ข้างบน ของ Arduino ครับ ช่องที่สามเป็นช่อง output นะครับ ไปต่อเข้ากับขาของมอเตอร์ครับ ช่องกาว มีช่องกาวจะมีสองช่องนะครับ ก็ต่อลงกาวเลยครับ ช่อง output ก็ไปต่อเข้ากับขาของมอเตอร์ครับ ช่อง input ก็ไปต่อเข้ากับของ Arduino ครับ ตามวงจรเลยครับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญครับ ช่อง power ขาที่แปดเนี่ยครับ คือช่องที่ จะ นำ ไฟไปจ่ายให้มอเตอร์หมุนนะครับผม ต่อไปก็เป็น มอเตอร์ครับ เป็นมอเตอร์กระแสตรง ดี ซี ธรรมดาครับผม แล้วก็ถ่านเก้าโวลต์นะครับ ก็ที่ต้องอธิบายก่อนว่า ทำไมถึงใช้ถ่านในใช้ใช้แหล่งจ่ายภายนอกมาทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ ก็ถ้าเป็นจริงๆแล้วสามารถให้ Arduino เนี่ย จ่ายไฟให้มอเตอร์ได้นะครับผม แต่ว่า ในทางปฏิบัติจริงก็ ไฟที่ Arduino จ่ายมัน กระแสที่ให้มามันน้อยครับ แค่ประมาณ สี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ มันจะทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนช้านะครับ ถ้าทางปฏิบัติจริง ก็ควรจะใช้ถ่านแรงจ่ายจากภายนอกนะครับผม เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยจะได้มีกำลัง <coughs> ก็มาส่วนต่อไปครับ จะมา อธิบายโค้ดนะครับผม ว่าการสื่อสารแบบ uart ยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็กำหนด ตัวแปรนะครับให้ ไอ มอเตอร์ A มอเตอร์ขา A มอเตอร์ขา B นะครับเป็น input ที่ขาหกขาห้า แล้วก็ประกาศ ตัวแปรเป็น character นะครับ character num ต่อไปเท่ากับศูนย์ ตรงนี้คือให้เก็บให้เก็บค่าที่จะรับเข้ามานะครับ ไว้ในตัวแปร num เสร็จแล้วก็ void setup นะครับ ให้ pin mode ของ ขามอเตอร์ A กับมอเตอร์ B เนี่ยเป็น output นะครับ serial begin ตัวนี้สำคัญนะครับผม ก็ถ้าเกิด เราตั้งเราถ้าเกิดเราใช้ในตัวโปรแกรม Arduino นะครับ แล้วเราตั้ง serial begin ไม่ตรงกับ serial ของบอร์ดเนี่ย ก็จะสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ระหว่างคอมพิวเตอร์กับ Arduino serial print นะครับ ln หมายถึงให้ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับผม ให้ให้โชว์ serial ขึ้นมาที่ serial monitor แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ในอันนี้ของผมบอกว่าให้ please enter number one เลขหนึ่งถึงเลขห้านะครับ ให้โชว์ข้อความนี้ที่ serial monitor ครับ แล้วเราเข้ามาถึง <coughs> มาถึง void loop นะครับ ก็ ตรงนี้บอกว่าถ้า serial variable เนี่ย มีค่ามากกว่าศูนย์หมายถึง หมายถึงเอ่อถ้า serial monitor เนี่ย ได้รับค่ามานะครับผม ได้รับค่ามาเนี่ยให้ num เท่ากับ serial read ก็คือให้อ่านให้อ่านค่าว่ารับเข้าค่าที่รับเข้ามาทาง serial monitor เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วเก็บไว้ในตัวแปร num นะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับผม ก็ให้ตั้งเงื่อนไขว่า if num หนึ่ง เท่ากับมอเตอร์ A เป็น analog write ขา A หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขา B เป็นศูนย์นะครับ ก็การที่ทำแบบนี้ก็จะทำให้ มอเตอร์เนี่ยหมุน หมุนหมุนนะครับ หมุนด้วยความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเพาเพาเต็มๆของมันคือ สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ ครึ่งหนึ่งของ สองร้อยห้าสิบห้า ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แปลว่าให้มอเตอร์เนี่ยหมุนด้วยความแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ กำลังโวลต์ที่ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้พิมพ์คำว่า speed low ออกมา แล้วก็พิมพ์คำว่า counter clockwise นะครับ หมายถึง หมุนทวนเข็มนาฬิกา ตรงนี้ก็เป็น if number two นะครับ บอกว่าให้มอเตอร์เนี่ยหมุนเต็มกำลังเลย แล้วก็พิมพ์คำว่า speed high ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ต่อมาเป็น num สามนะครับ ตรงนี้จะมีการกลับข้างของมอเตอร์นะครับ เพราะว่า ศูนย์ มอเตอร์ A ให้ให้มอเตอร์ A logic เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้มอเตอร์ B logic เป็น high การที่มันกลับข้างได้เนี่ยเหมือนเหมือนกับการกลับข้างของถ่านนะครับผม หลักการทำงาน number four ก็เป็น เหมือนกันครับ แต่ว่าให้ เป็น high speed นะครับ กับงานเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยห้าสิบห้า นี่เป็น power ครับ เป็น duty cycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกดเลขห้าเนี่ย มอเตอร์ทั้งสองขาจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า stop ออกมา เดี๋ยวเรา simulation ให้ดูนะครับ ก็นี้นะครับผมจาก serial monitor ก็จะแสดงว่า please enter number หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ จากจากตรงนี้นะครับผมที่เราเซตไป serial print ก็เดี๋ยวเราลองดู กดเลขหนึ่งนะครับป้อนค่าเลขหนึ่งเข้าไป มอเตอร์ก็จะหมุน แล้วที่ serial monitor ก็จะพิมพ์คำว่า speed low counter clockwise นะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับผม ถ้าเราใส่เลขสองลงไป มอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ที่ serial monitor ก็จะโชว์คำว่า speed high counter clockwise ดูที่จำนวนจำนวนรอบนะครับผม จะสังเกตว่าจำนวนรอบเพิ่มขึ้นหรือว่าหมุนเร็วขึ้น ถ้าเราใส่เลขสามลงไป ก็จะขึ้นว่า speed low clockwise นะครับ ตรงนี้ผม ขอโทษนะครับวันนี้ตรงนี้ผมเขียนผิด ตัว C ตกตัว C ไปตัวนึง ก็ใส่เลขสามเข้าไปนะครับ ก็เป็น speed roll clockwise แปลว่าตามเข็มนาฬิกานะครับ ใส่เลขสี่เข้าไปจำนวนรอบตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ การที่มีลบอยู่ข้างหน้านี่ก็หมายถึงว่ามันมันกลับมันหมุนกลับข้างกัน ต่อไป number ห้า ก็จะขึ้นว่า stop มอเตอร์ก็จะหยุดนะครับผม ครับก็มีแค่นี้นะครับผม ครับก็จะสรุปนะครับผมจากการทดลองนะครับว่า ไอ้ที่เราสามารถติดต่อคุยกับ คุยกับคุยทาง Serial Monitor เนี่ยให้ Arduino ติดต่อสื่อสารกับ Arduino นะครับ เป็นการสื่อสารแบบ uart นะครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าเวลาเราอัปโหลด อัปโหลดข้อมูลลง Arduino นะครับ ก็มันจะมีไฟ ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ สว่างขึ้นมา เราก็ติดไอ้ที่เราสามารถพิมพ์ตอบกันผ่าน Serial Monitor กับ Arduino ได้เนี่ย สื่อสารให้ Arduino รู้เรื่องได้เนี่ย ก็เป็นการสื่อสารแบบ uart นะครับ